สวัสดีครับท่านผู้ชม พอดีเช้านี้มาดูดอกกระถินนะครับ เห็นตัวมิ้ม ตอมดอกกระถินอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองตามไปที่รังครับท่านผู้ชมดูตัวแล้วตามไปที่รังนะครับ นี่ครับบินไปทางนี้ครับท่านผู้ชม บินออกจากดอกนี้นะครับ ที่ผมดูอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ บินแวบไปนี่เลย น่าจะอยู่กอไผ่ กอไผ่สามกอนะครับน่าดูครับ ไปครับเข้าไปดูกัน ดูกอนี้ก่อนนะครับ กอที่หนึ่งกอแรกเลย หนามากเลยนะครับ ทึบมากเลยมืดๆอย่างนี้มันจะออกหรือ อากาศมืดๆแบบนี้มันจะยังไม่ค่อยออกหากินนะครับไม่น่าจะใช่ล่ะกอนี้แหละ กอนี้มืดไปครับ ทึบไปไม่มีที่ให้มันอยู่ ไปดูกอ ก่อนนี้โล่งหน่อย โล่งเกินไปก็ไม่อยู่นะครับ มืดเกินไปก็ไม่อยู่นะครับผึ้งมิ้มนะครับท่านผู้ชม ต้องอาศัยประสบการณ์ในการหานะครับถึงจะรู้ว่า ที่แบบไหนที่มันน่าอยู่แบบไหนที่มันไม่น่าจะมีนะครับ กอนี้ ไม่มืดเกินไปไม่โล่งเกินไปครับ เดี๋ยวดูรอบๆกอก่อน เห็นคล้ายๆมีตัวบินแวบๆแวบๆนะครับผู้ชม นะครับคล้ายๆเหมือนมีตัวบิน อ้าวใช่แน่เลย มีตัวบินเข้าบินออกครับท่านผู้ชม โอ้บินมาตรงเป๊ะเลยครับ ไม่ได้เตรียมเลยนะครับเนี่ยผมหาสดๆเลยนะครับ ดูตัวสดๆเมื่อครู่นี้เอง คอยดูตรงดูช่องตรงนี้นะครับเนี่ยครับเห็นตัวบินเข้าบินออก ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ โอ้บินเข้าบินออกเยอะเลยครับเป็นสายเลย ตรงนี้ครับช่องนี้เลย ช่องนี้นะครับ ไม่รู้กล้องจะจับตัวได้หรือเปล่านะครับ นะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้โอ้โหนั่นนะเต็มเลยโอ้ยใช่จริงๆด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ รังมันอยู่ข้างล่างนี่เลย นี่ครับนะครับทางนี้ นะครับเห็นตัวไหมครับท่านผู้ชมตัวบินเข้าบินออกเต็มเลย จับคอนยาวเลยนะครับแต่ว่า เหมือนหัวน้ำไม่อูมนะครับ ผึ้งนานี้ต้องทำใจนะครับท่านผู้ชมบังหัวน้ำไม่ได้เลยครับ ครับเดี๋ยวจัดการกันเลย รังแก่นะครับท่านผู้ชมไม่เอานะครับ ดูครับปล่อยให้มันขยายพันธุ์ดีกว่า รังแก่แล้วครับไม่เอานะครับ เนี่ยครับ แก่รังแดงเลยนะครับน้ำหวานฝ่อรังก็มีตัวอ่อนอยู่ตรงกลางนิดเดียวนะครับ สรุปว่ารังนี้แก่นะครับท่านผู้ชมไม่เอานะครับ น้ำหวานไม่มีเลยตัวอ่อนมีตรงกลางนิดเดียวเองนะครับไม่เอาครับปล่อยให้มันขยายพันธุ์ไปดีกว่านะครับ รังอยู่ข้างในครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรัง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ